ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บูธ BMW นะครับในงาน Motor Expo 2025 นะครับ ซึ่งในบูธนี้นะครับ ปีนี้มีไฮไลท์มากมายเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูไฮไลท์เด่นของบูธนะครับ ซึ่งวันนี้นะเราอยู่กันกับ
อ๋อ
BMW
สวัสดี
Genius
สวัสดีครับ ผม Daiwo Product Genius จาก BMW Barcelona Motor นะครับ ก็วันนี้ผมได้มาประจำบูธที่บูธ BMW Thailand นะครับ ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถต่างๆนะครับ ภายในงาน Motor Expo 2025 นี้นะครับ ก็ได้รับเกียรติมากๆกับ car2day ด้วยนะครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะให้โว้พาเดินดูนะครับ ว่าในบูธเขามีอะไรเด่นๆบ้างนะครับ ซึ่งที่เห็นแล้วบนเวทีเนาะสองคัน
สองคันตอนนี้เด่นๆเลยนะครับ
ใช่ไหมเป็นตัว iX
เป็น iX xDrive 45 M Sport ครับ ก็เป็นรุ่นที่เป็น LCI แล้วครับ จากเดิมที่เป็น iX xDrive 40 นั่นเองครับ
แล้วนอกจากตัว iX แล้วก็มีตัว iX1 เนาะ
ใช่ก็อันนี้จะเป็นรถ iX1 ที่เป็นรถไฟฟ้าแล้วครับ เขาเรียกเป็น iX1 eDrive 20L นะครับ ก็เป็น Long Wheelbase อีกด้วยนะครับ
แต่เห็นบอกว่ามีการปรับปรุงใหม่ด้วยรุ่นนี้
ก็รุ่นนี้เป็น Local Pack ใหม่ก็ปรับปรุงใหม่ด้วยครับ
Local Pack หลายท่านอาจจะยังไม่เข้าใจว่า Local Pack หมายความว่าอะไรครับ
Local Pack ก็คืออาจจะเป็นตัวล็อตการผลิตที่มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาใหม่ นั่นคือเรียกเป็น Local Pack ใหม่ครับ ใช่
มันจะมีความแตกต่างจากรุ่นเดิมอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ iX นะครับ ตัวนี้มีความพิเศษไงครับไดโว
ก็ในตัวนี้เป็น LCI แล้วนะครับ จะเห็นว่าด้านหน้าของตัว iX xDrive 45 M Sport นะครับก็เปลี่ยนทั้งหมดเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า Kidney Grille นะครับ หรือจะเป็นไฟหน้ารูปแบบใหม่แล้วนะครับ เริ่มที่กระจังหน้า Kidney Grille ครับ ตอนนี้เขาจะมาพร้อมกับลายเส้นที่เปลี่ยนไปนะครับ
เพราะว่าของเดิมมันจะเป็นตะแกรงตะแกรงเฉยๆ
ใช่
อันนี้จะเป็นลายเส้นเฉียงๆแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นทะแยงมุมแล้วก็ทำให้ดูมีความ
นะครับ
luxury มากยิ่งขึ้นนะ
ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากตัวอะไรนะ ที่เป็นคอนเซปต์
ที่เป็นคอนเซปต์นั่นคือ Vision Concept ใช่
ใช่ไหม นั่นแหละ
ก็คือได้แรงบันดาลใจจากตัวนั้นนั่นเอง
เหมือนกันใช่ไหมในตัวไฟหน้าก็เป็นลายเส้นที่เปลี่ยนใหม่เหมือนกัน
ในตัว ถ้าตัวไฟหน้านี้ครับต้องอธิบายอย่างนี้เลยว่าอันนี้ได้ DNA มาจาก Neue Klasse Neue Klasse คืออะไร
หน่อยคาร์ด มีหน้า
หลายท่านสงสัยครับ Neue Klasse คือในอนาคตใหม่ของ BMW เนี่ยจะก้าวเข้าสู่ยุค Neue Klasse ไฟหน้าเลยได้ DNA มาภายในรุ่นนี้ก่อนนะครับ
ก็คือหน้าตา BM ในอนาคต
ไฟหน้าจะเป็นแบบนี้
จะปรับเป็นเหมือนนอยคาร์ทั้งหมด แล้วก็หน้าตาจะคล้ายๆแบบนี้นะครับ
ถูกต้อง ใช่
ตอนนี้เรา
นะ
ขยับขึ้นไปดูข้างบนได้ไหม
ขยับขึ้นมาเลยฮะ
โอเค
ก็อยากให้ดูความโดดเด่นก่อนนะครับ นั่นคือกระจังหน้าที่มาพร้อมกับ Iconic Glow เห็นไหมครับ
นี่ตรงนี้
จะเป็น Iconic Glow Package นะครับ ก็มีไฟเรืองแสงล้อมรอบนะครับทำให้
นะ
DNA ของความ BMW เนี่ยบ่งบอกได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
อืม
นะครับ นอกจากนั้นมาดูที่ไฟหน้าครับ อย่างที่บอกไฟหน้าตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างสวยมากนะครับ ก็ดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับ มาพร้อมกับลายตัดที่เป็น M Stripe นะครับ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบนี้แล้ว
อันนี้คือ daytime
ใช่ Daytime เป็น
อันนี้คือไฟใหญ่
Daytime เป็น M Stripe แล้วนะครับ
เป็น M Style
ใช่
นะครับ
นอกจากนั้นครับ ชุดดักลมครับ เป็นชุดดักลมใหม่
อืม
ปกติของเดิมไม่ใช่ชุดดักลมแบบนี้
ไหนดูซิ
อันนี้จะยาวมาจนถึงด้านข้างเลยเห็นไหมครับก็จะมีชุดดักลมอีกอันนึงหรือ Air Curtain นั่นเองนะครับ
ครับ ใช่
ก็ทำให้ดูเรียบหรูมากขึ้น
นี่ตรงนี้
ถูกต้อง ก็มีการ
แล้วมีช่องจริงๆนะ
รับลมเข้ามาเพื่อระบายความร้อนของเบรกก็ได้นะครับ
ใช่
ก็ให้สามารถ
โอ้ล้อนี่ใหญ่มาก
ใช่ ตอนนี้ล้อขนาดจะเป็น 21 นิ้วนะครับ ก็ทำให้รถมีความนุ่มนวลมากขึ้น เพราะยางมีความขนาดขอบหนามากขึ้นนั่นเอง
อ่าครับ
ใช่
ด้านข้างยังเหมือนเดิมเนาะ
ด้านข้างเปลี่ยนไปนิดนึงครับ เพราะว่าตัวมือจับยังเหมือนเดิมแต่ว่าด้านข้างด้านล่างเนี่ย
ตัวมือจับเหมือนเดิม ยังเหมือนเดิม
ตัวเขาเรียกว่าชุดแต่งเนี่ย
สเกิร์ต
สเกิร์ตตอนแรกอาจจะเป็นสีดำยาวมาจนถึงข้างหลัง แต่ตอนนี้จะเป็นมีความสีเดียวกลืนกับตัวรถไปเลย
อืม
ก็จะดูให้ดูด้านข้างดูใหญ่ขึ้นนั่นเอง
หมายถึงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ เมื่อก่อนจะเป็นสีดำๆแถบๆขึ้นมา
อ่า จะเป็นสีดำๆมันทำให้ตัวสเปซตรงนี้ดูมันแคบ
ใช่ ถูกต้องครับ
นะ
แล้วก็นอกจากนั้นทีมตกแต่งก็จะมาเป็นสีดำนะครับ ทีมตกแต่งต่างๆ ก็จะมากับสีดำถูกต้อง
ตรงนี้ อ่า
เพราะก่อนหน้านี้จะมีรุ่น iX 40 ก็ที่เป็นสีทอง iX 50 ก็จะเป็นสีดำ
ครับ อ่า
อันนี้ก็มาชุดแต่ง M Sport แล้วนะครับ
ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ X Drive เนี่ยคือขับตลอดเวลาไหมครับ
อันนี้จะมีกล่องสมองควบคุมครับ คอยแปรผันอยู่
ถ้าขับปกติคือ
ถ้าขับปกติก็จะเป็นชายขับหลัง
ขับหลัง
ถ้าเกิดการเข้าโค้งเนี่ยก็จะมีการกระจายไปทั้งข้างหน้าหรือซ้ายขวาได้
ใช่
อันนี้คือกล่องสมองเขาประมวลผลได้เลย
สำหรับคนที่กลัวว่าขับสี่แล้วมันจะเปลือง
ถูกต้อง
จริงๆแล้วถ้าเราขับทั่วไปเนี่ยมันจะขับเคลื่อนที่ล้อคู่หลัง
ถูกต้องใช่ครับ
นะครับพอเวลาเราต้องการจะเพิ่มสมรรถนะหรือว่าถนนที่เปลี่ยนสภาพพื้นถนนไป
อืม
มันก็จะกระจายกำลังอิสระเลย
อิสระเลยทั้ง 4 ล้อ
นั่นคือ X Drive หน้าหลังซ้ายขวาได้ทั้งหมด
ถูกต้อง ใช่
อ่ะทีนี้
ก็ทำให้ขับขี่ปลอดภัยมากขึ้นนะ
ดีไซน์ด้านหลัง
ดีไซน์ด้านหลังยังคงเดิมอยู่ครับ ยังคงความเป็น
อืม
iX 40 และ 50 ยังเหมือนเดิมอยู่
ชอบมากเลยช่องเนี่ยแบบ
ช่องตัวที่เป็น
เหมือนท่อไง
ใช่ เหมือนท่อครับ ก็มีความแบบ
ดีไซน์เหมือนท่อไอเสีย
สปอร์ตสปอร์ตนิดนึงนะครับ
โอเคทีนี้ภายนอกเนี่ยเราเห็นกันไปแล้วภายในมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ภายในมีเพิ่มเติมอยู่ครับ นอกจากภายในที่ค่อนข้างหรูหราแล้วเนี่ย ก็ยังให้ความสปอร์ตด้วย ภายในมาพร้อมกับพวงมาลัยดีไซน์ทรงกลมนะครับ พวงมาลัย M นั่นเอง และสีตัวรถเนี่ยหรือสีภายในครับ ยังมาพร้อมกับ 2 สี เป็นสีน้ำตาล กับสีดำของเดิมจะเป็นท้ายตัดแล้วก็จะมี2 ก้านครับ
อันนี้ของเดิมไม่กลมเหรอ อ๋อ
ก็จะไม่เหมือนกัน
อ่านึกออกนึกออกนึกออกเป็นท้ายตัด
ถูกต้อง แล้วก็ของเดิมสีภายในจะมีแค่สีเดียวก็คือสีน้ำตาลอย่างเดียว
อ่า ใช่ใช่
ถูกต้อง พอมาในรุ่นนี้ก็จะมีทั้งสีดำแล้วก็สีน้ำตาล
แล้วตัว curved display นี่เหมือนเดิม
ใน Curved Display ยังเป็นหน้าจอยาวเหมือนเดิม แล้วก็มีพวกแอนิเมชันต่างๆ คอยต้อนรับเราเวลาเข้ารถอยู่แล้วครับก็มี
อ๋อ ก็เป็น welcome display ไป
ใช่ก็หรูหราขึ้นนะครับ
เบาะก็จะเป็น diamond cut แต่เบาะมีระบายอากาศอยู่แล้ว
ใช่บอกว่ามีระบายอากาศอยู่แล้ว แล้วก็นอกจากนั้นลำโพงมาเป็น high-end ครับลำโพง Harman Kardon ก็ชื่อลำโพงก็ทุกท่านรู้อยู่แล้วแหละว่าลำโพงค่อนข้างดีนะครับ
อ่า รู้อยู่แล้ว
แล้วก็การตกแต่งก็จะเห็นเลยว่าครับคุณภาพจาก Swarovski นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ปรับเบาะเป็นที่หมุน
นี่นี่
iDrive Controller นะครับ หรือปุ่มการเข้าเกียร์ต่างๆ ก็เพิ่มความหรูหรายังคงเหมือนใน X40 และ
อืม
50 อยู่นะครับ
โอเค แล้วเจ้าตัว iX ใหม่นี่มีให้ trim ให้เลือกกี่รุ่นนะครับ
ณตอนนี้ครับที่ออกมาจะให้เลือกก็คือจะเป็นรุ่นเดียวเลย
อ่า
นั่นคือ
รุ่นเดียวเลย
iX xDrive 45 M Sport
โอเค
ใช่
นะครับ
แล้วก็ความพิเศษที่เลือกได้ครับ ตอนนี้คือจะมี 5 สีใหม่
อ่ะห้าสีใหม่ คือใหม่ทั้งห้าสีเลยเหรอ
ใหม่ไม่ได้ใหม่5สี
มีห้าสีแต่มีสีใหม่
ใหม่ 5 สีในของรุ่นนี้
แสดงว่าสีนี้แหละ ใช่ไหมสีใหม่
ก็ใช่นี่คือสีน้ำเงิน
อ่า
สีเทา Dune Grey สีขาว
ครับ
Alpine White ครับ
อ่า
แล้วก็สีเงินอีกสีหนึ่งที่เป็น silver
อ่ะ
แล้วก็สีดำ Carbon Black
โอเค
ก็นี่คือ 5 สีทั้งหมด
อ่ะ นี่ก็คือ BMW iX ใหม่นะครับ ของทางบูธ BM นะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปดูอีกคันหนึ่ง อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คนสนใจเยอะนะ
ถูกต้องอันนี้ก็จะถือว่าเป็นรถกลุ่มแรก ๆ เลยครับ ที่ก้าวเข้าสู่ครอบครัว BMW
ใช่ใช่ใช่
นั่นคือไม่ว่าจะเป็น X1 หรือ IS1 ต่างๆนะครับ
ใช่ตั้งแต่เป็น X1 จนเป็น iX แล้ว
ถูกต้อง
ตั้งแต่สันดาป
มาเป็นไฟฟ้าแล้ว
มาจนถึงไฟฟ้าแล้ว นี่นะครับ คันนี้ iX1L Long Wheelbase
ใช่ L นะถูกต้องครับพี่บอลนั่นคือ
ใช่ไหม
long wheelbase นะครับ ถามว่ายาวขึ้นจากตัวเดิมกี่เซนเนี่ยก็คือ 11 เซนเลย จึงทำให้ห้องโดยสารตอน
อ๋อ
2 เนี่ยนั่งสบายมากขึ้น
นั่งสบายขึ้น
นะครับ
แล้วก็ดีไซน์โฉมใหม่เนี่ย ผมว่าเขาดูแบบสวยแล้วก็ดูมีมิติมากขึ้นนะ
ใช่ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ
แล้วก็ดู
3 มิติมากขึ้นครับพี่บอลแล้วก็มีคำโลโก้เล็กๆ
ใช่ นี่
ที่เป็น I สีฟ้านะครับ แล้วก็มีคำว่า L ที่เป็น long wheelbase นั่นเอง
เพิ่มเข้ามานะครับ
นะครับ แล้วก็อยากให้ดูเรื่องของตอน 2 ครับ ก็อย่างที่คุณพี่วันดูครับ อันนี้เป็นสีภายในใหม่
อ่ะ
สีเนี่ยก็คือสีน้ำตาลของรุ่นเดียวกับใน iX 50 หรือ iX 45 นั่นเอง
อันนี้ก็คือสีน้ำตาลเดิม
ใหม่เป็นสีน้ำตาลใหม่แล้ว เพราะก่อนหน้านี้รุ่นนี้จะไม่มีสี
เดิมใน iX
เดี๋ยว
เหมือนไหม
ก็จริงๆก็คือสีเดียวกันคาส
อ๋อ
เนีย ใช่สีน้ำตาลคาสเนียนะครับวันนี้ก็หยิบเข้ามายกอยู่ในรุ่น
เป็นสีเดียวกัน
iX นั่นเอง สังเกตว่า legroom ของพี่บอลเป็นไงบ้างฮะ
เฮ้ยมันเหลือเยอะนะ
เหลือเยอะมากนั่งสบายมากคุณพี่บอลนั่งถ้าเกิดเดินทางไกลบอกเลยว่าไม่ปวดหลังแน่นอน
เฮ้ยมันโอเค ถ้ามีคำว่า L เพิ่มเข้าไปรับรองนั่งสบายแน่นอนใช่ไหม
ถูกต้องแล้วเบาะพี่บอลลองดูครับอันนี้จะมีความนุ่มนวลมากขึ้นเพราะว่าเขาเสริมฟองน้ำให้ขึ้นมาเพื่อให้นั่งสบายขึ้น
อ๋อ
นุ่มขึ้น แล้วก็ขารองรับตรงนี้เขาจะเพิ่ม
ยาวขึ้น
ยาวขึ้นมา
เพราะปกติมันจะสั้นๆมันจะไม่ถึงตรงช่อง่นี้อันนี้คือถ้านั่งไกลๆก็ไม่เมื่อย
จะสั้นๆใช แล้วก็นุ่มด้วยนะครับนอกจากนั้นยังมาพร้อมกับหลังคา glass roof นะครับเพื่อเพิ่มความโปร่งโล่งสบายในห้องโดยสารมากยิ่งขึ้นหรือสบายตามากขึ้น
เป็นแบบฟิกและมีม่าน
มีม่านถูกต้องใช่
เพราะว่าถ้าเมืองไทยไม่มีม่านโทษที
ลำโพง ก็ไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> นอกจากนั้นลำโพงครับก็ให้มาไม่น้อยครับก็ให้ลำโพง Harman Kardon มานะ
มานอกนั้นดีไซน์อันนี้ก็
ดีไซน์ใหม่เหมือนกันเป็นกระจังหน้า kidney grille ปิดทึบนะครับก็บ่งบอกความเป็นรถไฟฟ้านั่นเองนะครับแล้วนอกจากนั้นยังไม่หมดครับพี่บอลอีกนิดนึงในรุ่น
เป็นรถไฟฟ้า ยังไม่หมด กลัวผมจะไปรุ่นอื่นซะแล้ว
ถูกต้องก็อีกนิดนึงครับในรุ่นนี้คือจะมีระบบ Parking Assistant ที่เป็นพัดครับแต่ว่าออปชันที่เราสามารถเพิ่มเติมหรืออัปเกรดได้เนี่ยคือ Parking Assistant Professional ที่เราสามารถเรียกในมือถือ
อันนี้หมายถึงระบบช่วยจอด
ถูกต้องระบบช่วยจอดแล้วเราสามารถอัปเกรดเป็น Parking Assistant Professional ได้
เราสามารถ
เรียกรถในมือถือเดินหน้ามารับคุณบอลได้เลย
แสดงว่าคันนี้ต้องมี digital key อยู่แล้ว
ถูกต้อง Digital Key เป็น Digital Key Plus ทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น iX1 L หรือว่า iX45 นั่นเองนะครับ
แล้วนี่ก็คือไฮไลท์ของบูธ BMW นะครับในงาน Motor Expo 2025 แต่เดี๋ยวก่อนเราจะไปนะครับเราให้น้องโว้พาไปดู MINI สักนิดหนึ่งนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราไป snap มิไปดู
ว่ามีอะไร
MINI กันนิดหน่อยนะครับ
ได้นิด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 นะครับ โอเคครับเราก็เดินมา ไม่ไกลมากนะครับ
ใกล้ๆ
บูธติดกันเลยตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ MINI นะครับในงาน Motor Expo นะครับซึ่งวันนี้นะครับมีรถเด่นมาโชว์กันอยู่2รุ่นเนาะมันเขาเรียกว่าไงเรียกว่าเป็นรุ่นแต่งนะครับ JCW
เป็นต้นตัวแรงใช่
นะ ทั้งรุ่นน้ำมันแล้วก็รุ่นไฟฟ้า
รุ่นไฟฟ้า
SE ซึ่งข้างหลังเรานี่คือ ตัว MINI
เป็น Mini SE John Cooper Works หรือ JCW ดูจากหลังคาที่เป็นหลังคาสีแดงครับก็มาพร้อมกับแรงม้าที่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่ามีการจูนแรงม้าแรงบิดทำให้รถคันนี้ขับสนุกมากขึ้นตามสไตล์
SE John Cooper Works
John Cooper Works หรือโกคาร์ทแบบ
ใช่ ก็
feeling นั่นเอง
ถ้าเป็นสาย MINI ต้องรู้กันอยู่ว่าถ้าเป็น John Cooper Works แล้วเนี่ยแรงแน่นอนนะครับ
ใช่ถูกต้องครับ
วิธีดู MINI ว่าเป็นเครื่องยนต์สันดาปหรือว่าเป็นตัวไฟฟ้าล้วน
ไฟฟ้าใช่เราก็ดูจาก
ให้ดูตรงแนวฝากระโปรงเนี่ยนะครับ
แนวฝากระโปรง
ถ้ามันอยู่ครึ่งตาเนี่ย แสดงว่าคุณเป็น
ไฟฟ้าถูกต้องแต่ถ้าเกิดคุมมาจนถึง
ไฟฟ้านะครับ ทางนี้
ลูกตาเลยหรือว่าไฟหน้าของ MINI เลยก็จะเป็นเครื่องยนต์สันดาป
ใช่นะครับ
นี่คือจุดสังเกตเล็กๆน้อยๆครับ
เดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันสักหน่อยนะครับ เพราะเอกลักษณ์ของเจ้า JCW เนี่ยหรือ John Cooper Works เนี่ยมักจะเป็นคาดสีแดงๆเนาะ
ถูกต้องครับ
นี่ไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้าง หลังคา ฝากระโปรง
แล้วก็จะได้เบรกมาด้วยนะครับคาลิเปอร์เบรกสีแดงแล้วก็
นี่เห็นไหม เบรกสีแดง
สลักลาย John Cooper Works นั่นเอง
รวมไปถึงฝาครอบด้วยนะเขาละเอียดนะ
ถูกต้องละเอียดครับแล้วก็บอกเลยถ้าเกิดใครได้เคยลองขับตัว JCW แล้วจะบอกว่าสนุกมากเพราะรถแรงบิดค่อนข้างเยอะมาก
และ feeling ในการขับที่เขาบอกว่า feel like a go kart
ถูกต้องเพราะว่าช่วงล่างอะครับในตัวของที่เป็น
นี่ก็คือแบบ
JCW เนี่ยเขาจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าจูนเพื่อให้มาเป็น JCW มากขึ้นก็จะมีความ firm กว่ารุ่นปกติอีก
นี่เขาก็ยังมีเค้าโครงเดิมของรุ่นความเป็น JCW อยู่เนาะเพียงแต่ว่าเขาจะให้ความเป็นอารมณ์เหมือนไฟฟ้ามากขึ้นมันจะเรียบๆไม่มีช่องอะไรเยอะแยะ
ใช่ถูกต้องครับ
นะครับแล้วก็นี่ มีลายเหมือนธงหมากรุกเนาะ
ถูกต้องครับแล้วก็นอกจากนั้นยังมาได้เป็นพวกกล้องรอบคันเหมือนกันนะครับอันนี้ก็มีกล้องรอบคันระบบพวก auto parking อะไรอย่างเงี้ยในรุ่นนี้เขาก็ใส่ให้มาหมดครบครันเหมือนกันนะครับ
โอเคนี่ก็คือเจ้าตัว MINI ไฟฟ้านะครับ JCW นะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นแล้วว่าความแตกต่างระหว่างน้ำมันกับไฟฟ้าแตกต่างกันยังไงคันข้างๆนี้เป็น
ก็เป็นไง
MINI JCW นะครับ
แต่ว่านี้ความพิเศษถูกต้องคือ
ตัว Convert
convertible นะครับสามารถเปิดหลังคาด้านบนได้นะครับก็เวลาอยู่อากาศดีๆก็สามารถเปิดรับลมได้นั่นเอง
ใช่แต่ว่าบ้านเราโอกาสเปิดน้อยหน่อย
ก็น้อยนึงกลางคืนก็อาจจะได้เปิดช่วงนี้
ช่วงนี้ ช่วงงานนี้หนาวเปิดได้
กำลังหนาวเลย
นะครับแล้วก็นี่เห็นไหม คาดแดงครับ นี่ฝากระโปรงมาถึงนี่เห็นไหมครับดูไว้ได้เลย
ถูกต้อง
นะนั่นก็คือคันนี้เป็นรถเครื่องยนต์สันดาปนะครับแล้วก็ล้อผมชอบล้อนะล้อเขาเท่มากเลย
อันนี้น่าจะเป็นชุดแต่งที่เป็น Aero Pack ครับ ก็จะมีชุดแต่งไม่ว่าจะเป็นล้อหรือที่เป็นสเกิร์ตต่างๆเนี่ยก็จะเป็นชุดแต่งเพื่อมีความโดดเด่นให้สปอร์ตมากยิ่งขึ้นในสไตล์ JCW อีกเข้าไปอีก
ครับ อ๋อเพราะว่าเขาชื่อเต็มเขาคือ JCW Aero Pack ป่ะ
Aero Pack ถูกต้อง
นั่นแหละ
สังเกต กระจกข้างครับ ก็จะมีลายอีกนะครับ
มีลายธงหมากรุก
ถูกต้องคันนี้รู้สึก
ด้านในนะเขาไม่ได้แค่ด้านนอกนะด้านในเขามีลายด้วย
ด้านในใช่ครับก็จะมีลายเหมือนกันนะครับ
ตรงคอนโซลตรงพวงมาลัยมี John Cooper Works เห็นไหม
ใช่แล้วก็หน้าจอยังคงเป็นหน้าจอกลมที่เป็น OLED อยู่ก็ยังคงความคลาสสิกของ MINI ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
นาฬิกาตรงกลาง
เป็น
เหมือนนาฬิกาบ้าน
เหมือนนาฬิกาบ้านใช่
เหมือนเดิมคือเท่นะ
ก็คือยังเท่อยู่คงความสไตล์
แล้วก็ด้านหลังก็จะคล้ายๆกับตัวเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวทีนี้เราข้ามกลับไปดูตัวที่เป็นไฟฟ้ากันอีกรอบนะครับ เป็นตัว Aceman
เป็นตัว Aceman
นะครับแต่เป็น Aceman John Cooper Works เราให้จบ JCW ไปเป็นชุดๆกันไปเลย แต่คันนี้มาในสีตัวถังสีเขียวนะ
ในตัวถังสีเขียวใช่
หลังคาแดงสลับดำนะครับ
นอกจากตัวถังที่เป็น 3 ประตูยังมี John Cooper Works ครับ เขาก็ยังให้ลูกค้าที่อยากบรรทุกผู้โดยสารมากขึ้น หรือว่าเข้าถึงการใช้งานมากขึ้น
สไตล์ SUV หน่อย
สไตล์ใช่เป็น crossover นิดๆถูกต้องนะครับ
crossover นิดๆ
ก็ให้ไป5ประตูในตัว Aceman JCW นั่นเองนะครับ
พอดูใกล้ๆนี่ฐานล้อมยาวเหมือนกันนะเนี่ย
ยาวขึ้นครับ ก็นั่งสบายขึ้นครับ ก็ไปไหนกันหลาย ๆ คนก็สบายขึ้น
อ่ะและทีนี้ข้ามมาที่อีกคันหนึ่ง คันนี้เป็น
MINI JC ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาป
JC ก็คือจริงๆแล้วคันนี้ก็เป็นคู่กับตัว Convert
ถูกต้อง
นะครับ แต่คันนี้ไม่ได้เปิดประทุนนะครับ คันนี้ก็ตัวถังสีแดงแล้วก็ชุดแต่ง Aero Pack
ชุดแต่งก็ Aero Pack ถูกต้องครับ
เหมือนกัน และที่ขาวๆข้างหลังผมเนี่ยครับ
โอ้อันนี้
ไม่ใช่น้องคนนั้นนะ
อ๋อเป็นรถใช่ไหมฮะ
หมายถึง นะครับ เป็นรถคันนี้ขาวๆอยู่ตรงนี้
อันนี้คือเป็นรถคลาสสิกเลยครับ คือ MINI SE นะครับ ไม่ได้เป็น
มัน
JCW แต่ว่ามาในตัวถัง body สีขาวตัดลายสีดำ
คือต้องบอกว่าเขาทำให้มันเหมือนดูย้อนยุคใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง อันนี้จะทำให้ดูย้อนยุคนิดนึง ดูจากล้อก็ได้ครับพี่บอลดูสิ เป็นไงดูคลาสสิกไหมฮะ
เห็นไหม ล้อ two-tone สไตล์คลาสสิกนึกถึงรถสมัยก่อนเลยนะครับ
ใช่ถูกต้อง
นึกถึงพวก R56
อ้าวใช่ประมาณนั้น
R50 สมัยโน้นนะครับ แล้วก็กระจังหน้ามีสัญลักษณ์ S แบบนี้คือไฟฟ้าล้วนนะครับ
ไฟฟ้าล้วนถูกต้อง แล้วก็นอกจากนั้นยังมาคู่กับ trim ตกแต่ง Piano Black นะครับ ก็เป็น trim ตกแต่งสีดำนั่นเอง
ขาวสลับดำ
อุ้ยแต่ผมเพิ่งเห็นหลังคาพี่บอล
หลังคา
หลังคาคาดไม่ใช่หลังคารถครับ
อะไรครับ อ๋อ
หลังคาคาดธงลายยูเนียนแจ็ค
ไอ้ยะ
ลองมาดูหลังคากันครับ
นี่
หลังคาผมเพิ่งเห็นเขามี
ถ้ากล้องดูยากนิดนึงเดี๋ยวผมเอาโดรนขึ้นแล้วนะครับ
งั้นขึ้นเลยครับ
โอเค
ก็เป็นหลังคาคาดลายธงยูเนียนแจ็คครับ ก็ค่อนข้างสวยนะครับพี่บอล
เฮ้ยเท่เท่เท่
ใช่
ส่วนเรื่องราคานะครับ เดี๋ยวเราลงให้ดูท้ายคลิปนะ เพราะว่ามาในงานนี้แน่นอนว่า BMW และ MINI Thailand เนี่ย มีแคมเปญและโปรโมชั่นพิเศษให้เยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับใครที่อยากทดลองขับมีให้ลองขับไหมครับ
มีครับก็สามารถเข้ามาที่โชว์รูมผมก็ได้ครับ หรือว่าจะมาติดต่อโชว์รูม BMW หรือ MINI ก็ได้
ครับ
แต่ส่วนตัวของผมจะอยู่ที่ BMW Barcelona Motor สาขาบางแคนะครับ
ครับ
ก็สามารถเข้ามาได้เลย
และนี่ก็คือบูธ BMW และ MINI Thailand นะครับ ในงาน Motor Expo 2025 นะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณอาจารย์โม่ด้วย
ขอบคุณครับพี่บอลขอบคุณ
นะครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์เราเดินพาชมทั้ง 2 บูธในวันนี้นะครับอ่ะยังไงก็ฝากติดตาม car2day ทุกช่องทางด้วย แล้วก็ยังไงถ้าอยากได้ BM ก็ฝากอาจารย์โม่ด้วยนะครับ BM
BMW Barcelona Motor สาขาบางแคนะครับ ก็เข้ามาหาผมได้เลย หรือฝ่ายขายของผมพร้อมต้อนรับทุกท่านอยู่แล้วนะครับ
โอเค เรานี้ก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
car2day ด้วยครับ